เห็นเห็ดไหมคะทุกคน <laughs> โอ้ย เห็ดสวยมากแต่มองเกือบไม่เห็นนะคะเนี่ย ดูเห็ดกับใบไม้โอ้โห มองแทบไม่ออกเลยค่ะ เดินผ่านเลยนะเนี่ย ตอนนี้มือเริ่มชาค่ะ เริ่มจะเก็บช้าค่ะ <laughs> มือเริ่มชาเริ่มจะแข็งค่ะ ใบไม้คะ สวยสวย ถัง5 ลิตรนะคะ ทุกคนเราก็มีเขาก็มีแต่ดอกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เต็มถังนะคะ5 ลิตรนะคะเนี่ยค่ะ เต็มถังเนี่ยเรากะว่าเราอาจจะไปเอาไปฝากเพื่อนบ้านคนแก่นะคะ เพื่อนบ้านของเราอะค่ะ ที่เขาให้สตรอ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดใกล้บ้านนะคะ เห็ดน่ะมันในเห็ดป่านี่นะมันจะอยู่ใต้ติดถนนใหญ่นะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยมองไปข้างหน้ามีรถยนต์จอดอยู่2 คัน อยู่ข้างหน้าเลย มาป่านี่ที่ไรไม่เคยพลาดค่ะ มีรถจอดตลอดมีคนมาเก็บเห็ดตลอดเดี๋ยวค่อยดูว่าวันนี้เรา จะได้เห็ดกันไหมนะคะ ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันไม่เหมือนป่าที่เราปั่นจักรยานไปไกลๆ ป่าที่เราปั่นจักรยานไปไกลๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีคนเข้าไปเก็บเราเลยได้เห็ดเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวันนี้ อากาศหนาวนะคะ แต่ลมไม่แรง อากาศหนาวลมไม่แรงนะคะ มันก็เลยไม่ได้เย็นอะไรมากนะคะ วันนี้ใส่เสื้อแค่2ตัว วันนี้ก็10 องศานะคะ แต่ว่า จะรู้สึกเหมือน 6-8 องศานะคะ โอเค เรากำลังจะเดินถึง บ้าน เราจะเดินถึงบ้าน เรากำลังจะเดินถึงป่าแล้วนะคะ เสียงดังหน่อยนะ รถค่ะ ที่ถนน ป่ามันก็อยู่ที่ถนนอย่างนี้นะคะนี่ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปป่าไกลเนาะเรามาเช็คป่า แถวบ้านอีกรอบที่วันนั้นที่เราเก็บเห็ดเยอะๆค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาทันคนอื่นไหมนะที่ เราเอาไว้นะคะ ที่เราไม่เก็บ ที่มันยังเล็กๆอยู่วันนั้นนะคะ เราไม่เก็บเนาะ เราก็ว่าเราจะกลับมาเก็บตอนนี้แหละค่ะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศป่านะคะ หลายๆคนชอบนะคะ ให้ถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยเนาะ จะได้ ดูบรรยากาศรุ่นไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศทางเข้าป่านะคะนี่ ป่าสนนะคะ อุ้ย เห็ดพิษเห็ดพิษ ดูสิคะ นี่น่ะเห็ดพิษมองมาไกลๆเหมือนเห็ดดำเลยนะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะเห็ดพิษค่ะ คู่แฝดเห็ดดำจ้ะ จะได้เห็ดไหมเนาะวันนี้เรา คือมีรถมาจอดตั้ง2 คันแท้ ก็มาเจอเห็ดกลุ่มแรกสวยๆนะคะทุกคน หมายถึงไอ้ไม้เนี่ยสวยๆทุกคนเห็นไหม สวยมากเลย เห็นแบบนี้เรานึกถึง เทศกาลคริสต์มาสนะคะที่ใกล้จะถึงเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เห็ดเยอะหรือเปล่า กำลังจะขึ้น จะขึ้นค่ะ มาเจอจุดสวยๆเลยจ้านี่ ขายาวค่ะ อุ้ย ข้างในนี่โดนฝนหลายจนเน่าเลยค่ะทุกคน ดูขายาวค่ะ เข้ามาปุ๊บก็เจอเห็ดปั๊บเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้เดินเหนื่อยนะคะ อุ้ย ขายาว แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะนี่ โอ้ย เห็ดกำลังขึ้นเยอะมากเลยนะคะทุกคน ขึ้นพึบพับเลย เอ้ย สวยๆเลยค่ะ ปีนี้เห็ดดำป่าไหนก็เยอะนะคะ เข้าป่าไหนก็มีเห็ดดำทุกป่าเลยค่ะ เพราะฝนมันตกดีนะทุกคน วันนี้เราจะได้เจอพุ่มใหญ่ๆ จะได้กรี๊ดไหมเนาะ จะได้เจอดอกใหญ่ๆไหมเนาะทุกคน หวังว่าเราจะได้เจอนะคะ อันนี้เราเก็บแบบ มันกระจายกระจายกันออกไปนะคะ เป็นดอกเป็นดอก วันนี้เราเอาถัง 5 ลิตรมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่ ติดถัง 5 ลิตรมาแล้วก็ถุงพลาสติกอีกหนึ่งใบค่ะ ดอกนี้กำลังน่าเก็บค่ะ นี่แบบนี้ วันนี้เห็ดมันโดนฝนหน่อยนะคะทุกคน มันค่อนข้างจะเปราะมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะแบบชุ่มน้ำมากเลยนะ เปียกฝนมากๆค่ะ ขายาวๆค่ะ อยู่ใต้มอสค่ะ หาต่อจ้า มีอีกไหมเอ่ย ตาดีๆค่ะทุกคน ช่วยหาหน่อยนี่บรรยากาศในป่านะคะ หาไปด้วยกันค่ะ ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะทุกคน ป่าเปียกมาก ชุ่มมากค่ะ แต่ดอกสวยอยู่นะคะเนี่ย ดอกเขาบานสวยอยู่ค่ะ มองเห็นไหมคะ นี่ค่ะเต็มเลยค่ะ เต็มแบบว่ากระจัดกระจายกันออกไปนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็นพุ่มๆนะคะ จะพยายามเก็บเร็วๆค่ะ มันเก็บยากนิดนึงนะคะ มันอยู่กันแบบนี้อะค่ะ เห็นไหม ทีละดอกสองดอกสามดอก ตอนนี้อากาศก็จะเริ่มมืดไวนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเข้าฤดูหน้าหนาวแล้วเนาะ มันหนาวแล้วมันก็จะมืดไวบ่าย 3 โมง 3 โมงนี่ก็จะเริ่มแบบค่ำมืดแล้วนะคะ จริงๆในป่าเนี่ยอากาศในป่า เห็นไหมมองไปบนฟ้านะคะ มันจะสลัวสลัวนะคะ ยิ่งเราอยู่ในป่ามันจะยิ่งดูมืดไวนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เห็ดพอประมาณแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันอีกสักนิดค่ะ ว่าเราจะได้เจอจุดแจ็คพอตจุดใหญ่ๆสวยๆไหมนะคะวันนี้ค่ะ เราได้มาเจอจุดสวยๆนะคะนี่ แต่มันไม่ได้เยอะมากนะคะ เนี่ยเขาเกิดอย่างเงี้ยเก็บง่ายๆค่ะ เขาเกิดบนแบบหญ้ามอสอย่างเงี้ยนะคะ มันโล่ง มันเก็บง่ายค่ะ ไม่เหมือนอันที่เกิดอยู่กับต้นบลูเบอร์รี่มันจะเก็บยาก ฝนปล่อยค่ะทุกคน พยากรณ์อากาศว่าไม่มีฝนนะ แต่ว่าวันนี้ฝนมานะคะ มาเฉยเลยอะ ดูนี่มาเกิดกับตอไม้ ฝนปล่อยมาแล้วเราจะได้เก็บเห็ดไหมล่ะคะเนี่ย ไม่ใช่เราจะได้กลับบ้านหรอคะเนี่ยทุกคน งาม เกิดอยู่ใต้มอสเนาะ อันนี้สวยมากเลยค่ะ อยากเจอแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่านานๆจะได้เจอทีนะคะ ขาใหญ่ด้วย แต่ขาสั้นนิดนึง แต่ขาเขาใหญ่ เรามาเจอดอกใหญ่แล้วค่ะ ชอบเก็บเห็ดสีน้ำตาลนี่มากเลย สีเข้มอย่างเงี้ยสวยมากค่ะ ชอบสีนี้ที่สุดเลยค่ะเนี่ย มันสวยค่ะ แล้วขามันก็ใหญ่ด้วย นู่นตรงนู่นก็ขึ้นคู่กันกับเห็ดพิษเลยนะคะน่ะ เห็ดพิษที่แบบว่ากินแล้วตายเลยอะค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาขึ้นคู่กันเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม แล้วเขาคล้ายๆกันด้วยนะคะ ถ้าเราแบบเผลอปุ๊บรวบปุ๊บ ไปเนี่ยเสร็จเลยนะจ๊ะนี่ ใครเอาหมวกมาแขวนอะไรไว้ตรงนี้ มาแขวนหมวกไว้ทำตรงนี้แปลกๆ ทุกคนเราเดินมาเจอดอกใหญ่ค่ะ นี่ ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะแต่ใหญ่ค่ะ ใหญ่ขายาวด้วยค่ะ นี่สวยค่ะ เราว่าเราได้เต็มถัง 5 ลิตรอีกวันนะคะทุกคนนี่แบบ เก็บชิวๆนะคะ วันนี้เก็บเห็ดขาแตกบ้างอะไรบ้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนมันตกมาก มันเปราะมากค่ะเห็ด เวลาโดนฝนหลายๆเขาจะเปราะมากค่ะ แตกเห็นไหมนะ แตกหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราหาให้เต็มถัง 5 ลิตรนะคะ แล้วค่อยกลับเนาะ เพราะว่าป่ามันอยู่ใกล้บ้านเรานะ ขนาดไม่เจอแบบเป็นแผงเป็นแผงนะคะ เก็บไปเก็บมาก็จะเต็มแล้วค่ะ ดูดอกนี้ นี่ค่ะ สวย โดนฝนหลายเละหมดเลย สวยๆอยู่ทางนี้เอง เหมือนดอกไม้เลย <coughs> กำลังจะขึ้นเพียบเลยนะคะทุกคน รอให้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาเก็บเนาะ อันน้อยๆอ่ะ นี่ค่ะ เนี่ยไซส์เนี่ยเก็บสวย เก็บสนุกมาก ค่ะทุกคนมาแอบอยู่ใต้กิ่งต้นสนเขาตัดต้นไม้มาล้มทับเห็นไหมคะเพียบเลยค่ะนู่น นู่นค่ะ นู่นอยู่ใต้ต้นสนนะคะ นู่นค่ะ ค่อยๆเก็บไปนะคะ ตรงนี้เก็บลำบากนิดนึงนะคะ มันอยู่ใต้ต้นไม้กอไม้ เกือบเต็มถัง5 ลิตรแล้วค่ะทุกคนแป๊บเดียวเองเห็นไหม นู่นค่ะ กอนี้ค่ะสวยๆอุ๊ย <laughs> ทุกคนดูนี่นะ เขาโค่นต้นไม้ล้มลงมานะคะแล้วมันมา เห็ดมันมาขึ้นอยู่ตรงนี้อะค่ะ สวยค่ะ มือเริ่มแข็งแล้วค่ะ <laughs> ใส่ถุงมือก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ถุงมือมันใหญ่กว่ามือ ตอนนี้มือเริ่มแข็งแล้ว เย็น โน่นอะเอาไม่ได้อะค่ะอยู่ไกลข้างล่าง เห็ดไหมคะทุกคน <laughs> โอ้ย เห็ดสวยมากแต่ว่าเกือบไม่เห็นนะคะเนี่ย ดูเห็ดกับใบไม้โอ้โหมองแทบไม่ออกเลยค่ะเดินผ่านเลยนะเนี่ย ดูค่ะทุกคนสีเห็ดกับสีใบไม้ค่ะ ตอนนี้มือเริ่มชาค่ะเริ่มจะเก็บช้าค่ะ <laughs> มือเริ่มชาเริ่มจะแข็งค่ะ ดึงเอาดึงเอาเลยค่ะยาวๆ นี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ อันไหนเห็ดอันไหนใบไม้คะ นี่ค่ะสวยๆ มีอีกไหม อุ้ย อุ้ย สวยค่ะ สวยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ ชอบเวลาเห็ดมันเกิดกันเป็นช่ออย่างเงี้ยค่ะ สวย นู่นค่ะ มองไปเห็นใต้กิ่งไม้สามสี่ดอกอะ เอ้ย เรามีความพยายามจริงๆเลยนะเนี่ย เอาจนหมดจ้ะ เกลี้ยงเลย อู้หู บุกบุก โอ้ยเนาะ ยังนี่เละเบิด นี่ค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้ถัง 5 ลิตรนะคะ ทุกคน เราก็มีแต่สวยๆเนาะ ถึงมันจะไม่ได้เกิดกันเป็นแบบกลุ่มใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าเขาก็มีแต่ดอกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เต็มถังนะคะ 5 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ 5 ลิตร ไปค่ะทุกคน จะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านเลยค่ะ เราก็ใช้เวลาเก็บเห็ดวันนี้ก็เกือบ 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงนั่นแหละเนาะ 1 ชั่วโมงนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มถังเนี่ย เรากะว่าเราอาจจะไปเอาไปฝากเพื่อนบ้านคนแก่นะคะ เพื่อนบ้านของเราอะค่ะ ที่เขาให้สตรอเบอรี่เรามาปลูกเมื่อตอนซัมเมอร์ ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วที่เราปลูกสตรอเบอรี่นะคะ อ้าว กลับทางไหน เดี๋ยวดูทางก่อน มัวแต่คุย <laughs> เดี๋ยว ฉันต้องเดินลงไปทางนั้น <laughs> ไปค่ะทุกคนเว้ย มัวแต่คุย นั่นแหละค่ะ แก่คนแก่แล้วเนาะ ถ้าเขาจะออกมามองหาเห็ดยังไงมันก็ลำบากนะคะ เพราะเขาสูงวัยแล้ว อุ้ย เจอเห็ดมันปูดอกนึงค่ะ ขอไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันดอกเดียวเองเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ เขาสูงวัยแล้วเขาก็จะออกมาหาเห็ดลำบากเนาะแล้วก็อากาศก็หนาวแล้วมันก็มองยากนะคะเห็ดดำเป็นเห็ดที่ว่ามองออกยากเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้เขาค่ะจะถามเขาว่าจะเอาไหมนะคะ <laughs> ถ้าเขาเอาเราก็จะให้เขาทั้งถังนี่เลยนะคะเพราะว่าที่บ้านเรามีเยอะแล้วเนาะ น้ำจิตน้ำใจกันเนาะค่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะตอนที่เอาเห็ดให้เขาอะค่ะเพราะว่า สังคมคนสวีเดนนะคะมันเป็น ยังไงล่ะเราไม่สามารถถ่ายวิดีโอคนอื่นได้หรือว่าถ่ายภาพคนอื่นได้ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเขานะคะ ขนาด ญาติและครอบครัวฝรั่งของครอบครัวของแฟนอย่างเงี้ยไม่เคยถ่ายเขาลงโซเชียลเลยนะคะเพราะว่าเราเกรงใจเขานะคะเพราะว่า คนสวีเดนเขาค่อนข้างที่จะ เข้มงวดเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่โรงเรียนหรือสถานที่ใดๆเนี่ย ถ้าเราไปถ่ายวิดีโอติดลูกคนอื่นเขาไปโรงเรียนเราไปถ่ายวิดีโอลูกเราแต่ว่าติดลูกคนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากทางโรงเรียนแล้วก็จากผู้ปกครองของเด็กคนนั้นด้วยนะคะคือเขาก็จะเข้มงวดนะคะ โอเคค่ะทุกคน <laughs> ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขกับวิดีโอนี้นะคะ นี่กับบรรยากาศป่านะคะนี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจที่ติ <laughs> ชมกันเข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ดูทุกคนนี่เรามาเจออะไรเรามาเจอพุ่ม ตอนเราจะเดินกลับ เก็บไปจากหนึ่ง อุ้ยฝนมาแล้วค่ะทุกคนจ๋า ไปจ้านี่ขนาดจะเก็บไปฝากเขานะเนี่ย ยังอุตส่าห์มานั่งเดินต่ออีก ไปแล้วจ้าฝนตกแล้วจ้า